สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริวรรณใจบุญ รหัสนักศึกษา หกห้าสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ฝึกงานที่ภาครัฐบาล ที่ว่าการอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สภาพแวดล้อมภายในองค์กร มีการจัดโต๊ะทำงานที่ชัดเจน มีบริเวณที่จอดรถให้ประชาชนอย่างกว้างขวาง วัฒนธรรมในองค์กรที่เด่นชัดนะคะ มีการกล่าวทักทายในตอนเช้าและตอนกลับบ้าน มีระบบโครงสร้างที่ชัดเจนค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เขียนหนังสือรับหนังสือส่ง ถ่ายสำเนาเอกสาร เดินรับส่งเอกสาร จัดเตรียมของเบรกประชุมค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอนะคะ ถ่ายสำเนาเอกสารผิดพลาดหลายรอบค่ะ แนวทางการพัฒนาตนเองก็คือสอบถามพี่เลี้ยงเพื่อให้เกิดความมั่นใจแล้วก็ไม่เกิดความผิดพลาดค่ะ ประเด็นใฝ่เรียนรู้นะคะ คำถามทำไมต้องปิดป้ายประกาศแล้วค่าธรรมเนียมที่ได้นำไปไหน คำตอบที่ได้ก็คือเป็นรายได้ของท้องถิ่น รายได้ก็คือนำไปพัฒนาท้องถิ่นต่อไปค่ะ ส่วนภาคเอกชนนะคะ ฝึกที่บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน สาขาทุ่งคอกค่ะ สภาพแวดล้อมภายในองค์กรนะคะ เป็นสถานที่ที่เข้าถึงได้ง่ายอยู่ในทำเลที่ดี มีสถานที่ให้ลูกค้านั่งรับบริการในห้องแอร์ค่ะ วัฒนธรรมในองค์กรที่เด่นชัดนะคะ ก็คือจะเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลางค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายก็คือถ่ายสำเนาเอกสาร เดินรับส่งเอกสาร และนำเอกสารไปต่อทะเบียนค่ะ แล้วก็นำน้ำเสิร์ฟให้ลูกค้า แล้วก็คือรับเรื่องจากลูกค้ามาให้พี่ๆในสำนักงานค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอนะคะ แยกเอกสารกรมธรรม์แต่ละประเภทไม่ถูกต้องค่ะ แนวทางการพัฒนาตนเองก็คือคอยสอบถามพี่เลี้ยงเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำซ้อนค่ะ ประเด็นใฝ่เรียนรู้นะคะ คำถามก็คือรถมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่กี่ปีถึงตรวจสภาพรถเพื่อไปต่อทะเบียนนะคะ คำตอบก็คือ จะไม่ทุกคันนะคะที่ตรวจสภาพนอกจากรถที่จดทะเบียนครบ ห้า ปีขึ้นไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ